สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอยวันที่ 7 มีนาคม 2568 นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้นะคะ ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดค่ะทุกท่าน แต่ละนอยแต่ละรอบนะคะทุกคนส่วนคู่ด้านบนนะคะ ทุกคนเป็นการหาความน่าจะเป็น ถ้าท่านชอบท่านค่อยตาม 1 เด่นจะมีทั้งหมด 6 คู่ต่อรอบ ถ้าไม่ชอบเลยจะมีทั้งหมด 6 คู่ต่อวัน แล้วก็จะมีมัดรวม นะคะ ทุกคน 6 คู่ต่อวันเนาะค่ะ ก็ ก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ ทุกคนก็ให้สังเกตหลายๆวันก่อนค่อยตามเด้อพี่น้องเด้อใจบ่อยากให้เข้ามาแล้วให้ตามเลยนะคะสำหรับ FC ใหม่ FC เก่าที่ท่านมานานๆแล้วใจไม่ห่วงนะคะ เพิ่นจับแนวทางเก่งแล้วพี่น้องคนใดสุกมือบางคนนะคะ ทุกคนนะคะเรามาดูวันที่ 6 ก่อนว่ายังไงนะคะ ทุกคนค่ะว่าเข้าหรือหลุดนะคะ มาดูกันนะคะ เด่นเฉพาะกิจนะคะ ใจให้ 7 และ 6 มา 8 4 0 9 2 นะคะ ทุกคนค่ะ เด่น 7 กับ 6 หลุดเลขเด่นประจำวันมา 4 นะคะ ทุกคน เลขเด่นประจำวันมา 0 พี่น้องมัดรวมมา 4 นะคะ กาชาดให้ 6 และ 5 มา 8 7 4 8 7 4 4 5 ทุกคนคู่มัดรวมมา 4 7 7 4 นะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็ 5 มาตัวจ่อนะคะ ทุกคนนอยกาชาด 5 4 4 5 พี่น้อง นอยพิเศษให้ 5 และ 4 มา 0 3 4 2 6 นะคะ ทุกคนวันนี้ใจรู้สึกว่าเลข 4 จะไหลนะคะ ทุกคนค่ะเลข 4 มัดรวม4ไหลเนาะค่ะ เด่นแยกมา 4 นะคะ คู่ด้านบนมา 6 2 2 6บ่สัมพันธ์กันพี่น้องนอยพิเศษนอยปกตินะคะ ทุกคนมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลมาจริงๆนะคะ มา 1 7 7 2 7 พี่น้องคะเด่นแยกหลุด มาเบิ้ลด้านบน 77 ค่ะทุกคนได้ปะเนาะพี่น้อง นอย VIP ให้ 4 และ 3 นอยสุดท้ายมาทั้ง 4 และ 3 เลยเสียดายมากนะคะทุกคน 4 3 มาด้านหน้าทุกคน 4 3 1 2 4 นะคะทุกคนค่ะ คู่หลุดนะคะ ทุกท่านวันนี้เลข 4 ไหลนะคะ ทุกคนคิดว่านะคะ ทุกคนค่ะ เอาเลข 8 นี่หลุดหมดนะคะ ทุกคน 8 มาหลักร้อยนะคะ ทุกคนวันที่ 6 ไปต่อลุ้นต่อนะคะ วันที่ 7 ขอให้ FC โชคดีเหมือนเดิมถ้าท่านชอบนะคะ สำหรับวันที่ 7 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้นะคะ ทุกคนใจก็เอาผลการออกรางวัลวันที่ 6 มา 4 ตัวบนนอยปกติ 7177 นอยพิเศษ 5034 นอย VP 4 3 1 7บวก1บวก7บวก7บวก5บวก3บวก4บวก8บวก4บวก3บวก1ได้50นะคะ50ลบ1เหลือ49นะคะทุกท่านคะ สักครู่นะคะทุกคน49ลบ1เหลือ51นะคะบวก1 49 50ลบ1เหลือ49บวก1ได้51ทุกคนขอโทษขออภัย นะคะทุกท่านค่ะใครอยากได้3ตัว491ถึง499 501ถึง509 511ถึง519ใจดูก่อนเมื่อวานนี้3ตัวเข้าไหมเมื่อวานนี้ก็หลุดหมดพี่น้อง3ตัวบ่เข้าจักโตเมื่อวานนี้เนาะค่ะทุกคนวันที่6เนาะค่ะ มาดูนะคะทุกคน901ตัวท้ายใจจะมาจับ1ถึง9 91 92 93 94 95 96 97 98 99 01ถึง09 01 02 03 04 05 06 07 08 09 11ถึง19 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะคะ FC ขา91ถึง99นะคะใจมัก93พี่น้อง96 97 98นะคะ01ถึง09 01 02 07 06 09นะคะทุกท่าน11ถึง19 11 14 16 18นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกคนมักค่อยตามบ่มักผ่านเด้อพี่น้องมาดูตัวเด่นนะคะค่อยดูตัวเจาะนะคะทุกคนคู่บนด้านบน FC ห้ามเอาทุกคู่นะคะสูตรนี้คือสูตรเจาะเด่นวิ่งลูด นะคะทุกคนค่ะ หน่วยเฉพาะกิจอยู่ที่1และ0นะคะทุกคนกาชาด6และ5พิเศษ4และ3ปกติ7และ6 VIP พี่น้อง ใจทำผิดนะคะทุกคนขอโทษขออภัยสักครู่นะคะ พิเศษนะคะทุกคนค่ะ <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อผิดมายาวเลยนะคะทุกคน กาชาดนะคะทุกคน8และ7นะคะทุกคนค่ะขอโทษขออภัยนะคะทุกคนค่ะ พิเศษ6และ5นะคะทุกคนต่อเลยนะคะทุกคนใจไม่คำนวณใหม่ใจบ่เฮ็ดใหม่เด้อพี่น้อง ปกตินะคะทุกคน4และ3 VIP นะคะทุกคน7และ6ค่ะทุกคนค่ะขอโทษขออภัยมาหน้าที่นี้เป็นอย่างสูงนะคะทุกท่าน ทีนี้นะคะ มัดรวมเนาะพี่น้องมัดรวมอยู่ที่เลข7และ4นะคะทุกคนเอามาดูตัวเด่นก่อนพี่น้องใจลืมนะคะทุกคนตัวเจาะก่อนนะคะทุกคนน้อยเฉพาะกิจ1และ0ตัวเจาะนะคะ11 91 01นะคะส่วน01ถึง09แล้วแต่พี่น้องมักนะคะส่วน0ประจำวันศุกร์คือ01 10 06 60 07 70สามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคนถ้าชอบอีกครั้งค่ะ01 10 06 60 07 70ใช้ได้ทุกวันศุกร์นะคะทุกท่านสำหรับเลข0หน่วยกาชาด8และ7 97 07 17 98 08 18 พิเศษ 6 และ 5 95 05 15 96 06 16 นะคะนอย VIP 4 และ 3 93 03 13 94 04 14 VIP 7 และ 6 96 06 16 97 07 17 ชอบหรือไม่คะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ FC คะ ทีนี้เรามาดูมัดรวม มัดรวมทุกรอบทุกหน่อยวันนี้นะคะ อยู่ที่เลข 7 และเลข 4 นะคะ ทุกคนคะ คู่มัดรวมมีทั้งหมด 6 คู่ทั้งวันเลยนะคะ ทุกคนก็คือ 940414970717 ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ แต่ ทั้งนี้และทั้งนั้น ถ้าท่านไม่ชอบคู่ด้านบนให้ท่านจับเด่นแยกใส่มัดรวมหรือเด่นแยกกับเด่นประจำวันตัวอย่างเช่นนะคะ1001นะคะ ทุกคน1771 1441 0110 0770 0440 อย่างนี้เป็นต้น จับแบบนี้ไปทุกหน่อย แต่ทั้งนี้และทั้งนั้น ก็ให้ท่านสังเกตก่อนว่านอยกิจกับนอยกาเพิ่นมาในแนวทางแบบไหนเพิ่นพี่น้อง มาในแนวทางเด่นแยก มาในแนวทางคู่ด้านบนหรือมาในแนวทางคู่มัดรวมนะคะ ทุกคนค่อยไหลต่อได้ยาวๆนะคะ ทุกคนมีดุลพินิจในการรับชมนะคะ ทุกคนสังเกตดีๆ ปัจจัยเป็นของท่านเองนะคะ ทุกคนนอยเฉพาะกิจกับนอยกาชาดคือ นอยวัดดวงนะคะ ทุกคนคะ ถ้าผู้ใดดวงดีก็ถือว่านอยกาชาดกับนอย เฉพาะกิจนี้ก็คือผ่านฉลุยนะคะ ทุกคนก็ผ่านต่อได้ยาวๆเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ เลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนแต่ว่าเลขเด่นประจำวันศุกร์ใจสังเกตมาทุกศุกร์นะคะ ทุกคน6กับ1บ่ค่อยไหลเด้อพี่น้องพี่น้องก็สังเกตเอานะคะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่6กับ1เบิ้ลประจำวันอยู่66กับ11นะคะ ทุกคน6กับ1นี้สามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบ นะคะ ทุกท่าน ทีนี้เรามาสังเกตฮานอยไปด้วยกันนะคะ มีสติในการรับชมนะคะพี่ขา มีสติในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ นอยเฉพาะกิจนอยกาชาดคือนอยวัดดวงอย่างที่ใจบอกสูตรนี้คือสูตรจอเด่นวิ่งลูด นะคะ ทุกคน เด่นแยกมาไหมคู่ด้านบนมาไหมนะคะ ทุกคนคะคู่ด้านบนมาไหลต่อกันได้ยาวๆถ้า2น้อยนี้มา3น้อยนี้มานะคะ ทุกคน แต่ว่า ถ้า3น้อยนี้น้อยเฉพาะกิจน้อยกาชาดน้อยพิเศษตัวเด่นไม่เข้าเลยคู่ด้านบนไม่เข้าเลยให้ทุกคนมาดูว่า มัดรวม7กับ4ไหลหรือไม่6กับ1ไหลหรือไม่ตัวไหนไหลตามตัวนั้นได้ยาวๆนะคะ ทุกคนต้องเริ่มตั้งแต่น้อยกิจเลยนะคะ ทุกคน สังเกตเอาพี่น้องแต่ว่าถ้า3น้อยนี้หลุดหมดนะคะ นอยกิจนอยการโดยพิเศษหลุดหมด มัดรวมก็หลุดเลขเด่นประจำวันก็หลุด นอยปกติกับนอย VIP ใจไม่อยากให้ FC ตาม ถามว่าทำไมนะคะทุกคนโอกาสที่จะเข้ามันมี นะคะ FC ค่ะแต่ว่า โอกาสที่จะหลุดมันมากกว่าที่จะเข้าเนาะค่ะทุกคนโอกาสที่จะเข้า ถ้าสมมุติ3นอยนี้หลุดหมดแล้วนะคะทุกคน มันไม่ถึง 20% ด้วยซ้ำที่จะเข้าเนาะค่ะพี่น้องขาก็แล้วแต่มือพี่น้องเดือนหนึ่งสิมีอยู่ดอกประมาณ2วันนะคะทุกคนประมาณนั้นเนาะค่ะทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางฮานอยนะคะวันที่ 7 มีนาคม 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ FC ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมานะคะสำหรับวันนี้ ใจขอให้ FC โชคดีค่ะโชคโชคมันๆกันสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า